สวัสดีครับมาพบกับช่อง
ไปเลย
SpyPomz Channel นะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญจากช่องศูนย์รวมมิตร Channel ก็คือน้องซัมคนเดียวนะครับ
อย่าแบม
ใช่วันนี้ก็จะมาเล่าถึงคนที่โกง วันนี้ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไม่บอกชื่อนะครับ ก็จะตอนแรกเดี๋ยวผมขอเล่ากันนะครับคุณซัม
ครับ
ก็ตอนแรกเขาสั่งซื้อจากร้านขิมซ่าแช่
ขิงซ่า Channel
เป็นรองเท้าคาบิเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปนี่สีฟ้า
แล้วก็มีของเรา
ใช่อย่าเพิ่งบอกตอนที่ขั้นตอนเขาทำนะครับ
พี่ปายเขาเป็นคนในนี่
นี่ครับเป็นหัวเม็ดหัวเห็ดอาจจะไม่เห็นดูอีกทีครับ
เขาเป็นคนซื้อ อืมนะครับ
อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะกล้องอาจจะมืด
นี่นี่ดู
นี่อย่าเพิ่งนี่นะเป็นหัวเห็ด
เนี่ยเห็นไหมครับ
เอาไปเก็บต่อ แล้ววันนี้ที่ถ่ายภาพเราก็ไม่รู้นะครับ ก็จะบอกขั้นไม่เห็นนะครับ
เป็นคนนิสัยไม่ดี
ใช่ตอนแรกแบบดีกับเรามาก
เอาแต่ใจตัวเอง
มีวันหนึ่งครับ ผมขอเล่านะครับ มีวันหนึ่งเขาบอกว่า เขาเป็นคนบอกกันนะครับนิสัยเขาเป็นคนเอาแต่ใจ แล้วตอนตอนตอนแรกเขาก็แบบสั่งซื้อเสร็จ อันนี้ยังไม่บอกตอนที่เขาทำแบบอะไรนะครับ
ใช่ เขาสั่งซื้อเสร็จปุ๊บ
อย่าเพิ่ง แล้วก่อนที่เขาจะสั่งซื้อเขาก็
ห้าบาทนะครับ
กินเขาเอาเป็นคนเอาแต่ใจ แล้วเขาไปว่าบอกว่าทำอะไรต้องทำได้ตอนนั้น น้องซามก็แบบเล่นหมอนอยู่ใช่ไหมครับ เขาบอกว่า <coughs> พี่มายเอาขนมกระดาษมาให้กินหน่อย
เรื่องของเนี่ย
แล้วผมก็บอก ไม่นะครับเขาบอกอืมงั้นหนูเขาก็งอนไปเลย แล้วน้องซัมก็วิ่งไปตามปึ๊บแล้วมาวันต่อมาก็คือวันนี้แล้วแหละครับ เขาก็มาบอก เขาก็มาเล่นกันไหมแบบตีกันสนุกสนุกพอเข้าบ้านปึ๊บ เพราะว่ามาครับ ก็เข้าบ้านปึ๊บ
เขาก็บีบตะกุจี้
บีบบีบแบบว่าบีบแรงมากตำหนิขึ้นเลย
แล้วเขาก็งงไอ้งอนเราแล้วก็
แล้วก็เอาแบบว่าเนี่ย เนี่ยเล่นจนแบบหนังตาหลุดแก้มหลุดนะครับ
เนี่ยแก้มสีชมพูหลุดไปไหนไม่รู้แล้วก็รองเท้าคาบิ
รองเท้าคาบิ
คุณท่านผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยตรงสีขาวๆเห็นไหมครับเนี่ย
ดูนี่ ตอนแรกจะมีแค่นี้นะครับ
เนี่ยแค่เนี่ยเขาฉีกบืดเลย
แล้วก็ ก็จะ บอกไว้แค่นี้ครับก็ก็จะจะไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ เพราะแบบ
แล้วเขาก็งอนเดินหนีกลับบ้านเลย
เรื่องหนีกลับบ้านแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์
แล้วผมก็บอกว่าไอ้เด็กนิสัยไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้จบแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
โอ้โออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับช่องศูนย์รวมมิ Channel